อ่าจ้ะใช่ไหม ยาวเอิ่มเถื่อมอยู่เนาะเสาเฮือนเรา อืม เราว่าเราสิตบเจ้าของเองเจ้าของตบเจ้าของเองมันก็บ่แฮงแน่เนาะ ให้ว่าให้บ่เสียงใส่รถ ต่ำบ่แฮงแล้ว อย่าแต่ได้สวนคืนได้หอย ไปสวนเนาะ กำลังเอาเสาลงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ทางน้องต้า สาววานมพี่น้องเนาะ อ่าจ้ะใช่ไหม ยาวเอิ่มเถื่อมอยู่เนาะเสาเฮือนเรา เอาพี่น้องเลย กาดสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดกุสู่สู่คนพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพญาว Channel เนาะพี่น้องเนาะ พบพอกับพญาตอนสวยๆบ๊ายบายพี่น้องเนาะ อ่าทาง ครอบครัวน้องต้าได้รับข่าวดีก็คือเป็นจำนวนเสาสิบสองต้นพี่น้องอ้าเด้อ กำลังเอาลงพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งร้านน้อยก่อนพี่น้องเป็นไงตอนนี้เนาะ เออเด้อ สบายดีเด้อน้องต้าเด้อ โอ้ย เจ้าก็มีเตียงหลายอันแท้
โดย
เจ้าก็มีเตียงหลายอันแท้
โดยมีสี่
อืมห้าผู้
มีห้า ห้าทั้งเตียงอยู่ไทยเด้
โอ้ พี่น้องเลย โอ้ ยังไงนี่ คือเสือใหญ่กว่าคนเลยนี่
โดย
เฮ็ดใหญ่อำเทิมอยู่บาดนี่
อยู่ใหญ่กว่าคน
เออ งานใหญ่แท้ เรียกมือแล้ว
สิฮอดเดือนแล้ว
ยังไม่ฮอดเดือนบ่เลยนะ
โดยวันที่สามนี่ก็ฮอดเดือนแล้ว
เออเกิดวันที่ยังก็
เกิดวันที่ สาม
เกิดวันที่
เจ็บท้องวันที่สองแต่แบบว่าเฮาได้แบบสิบโมงห้าสิบแล้วเขามาใส่วันที่สามเลยนะ
คลอดคลอดมันคลอดวันที่ยังนะ
วันที่สอง หากแต่เพิ่นมาเขียนวันที่สามเลยแบบมันสิบโมงกลางคืนเลย
โอ
สิบโมงห้าสิบเล้ย แต่เพิ่นใส่วันที่สามเลยนะ
อืม วันที่สามที่สามกับมือเดียวก็ลูกข่อยแล้ว
โดย
แต่ว่าข่อยเกิดวันเสาร์ เกิดวัน <laughs> เกิดวันเสาร์ดิเกิดตอนเช้าพี่น้องไงเนาะ อ่าทั้งน้องต้าของน้องต้านี่เกิดวันเนี่ย ลืมเลย
คือว่าวัน
ที่ไปมันกันเลยพี่น้องลืมเลย
วันพฤหัส
มาหัดบ่
บ่ วันพุธ
มันพูดบ่
แม่น
เออกลางคืนเนาะ
โอเค
เกิดวันพุธกลางคืนพี่น้องเลย ในแรปเตอร์เกิดวันอาทิตย์ตอนเช้าพี่น้อง เปิดนะ
เอ้ยบ่แม่น
อืม
วันศุกร์
มันชุกบ่ ไม่
<laughs> บ่จื่อแล้ว
ต้องไปเบิ่งในคลิป พี่น้องเลยต้องย้อนไปเบิ่งในคลิปก็ได้ วันหยัง
ว่าวันศุกร์นี่แหละ
อืม ย้อนไปเบิ่งในคลิปในหู้แล้ว อ่า โอ้ได้ นั่นตัวเลยเนาะ
อืม
ได้อันละสิบสองต้นด้วยเลยเนาะ โอ้พี่เข้าว่าเมื่อนั้นนะ
โอ้
เมื่อวานก่อนนะ พี่เข้าน้องต้าบ่เอาคือให้
ไม่ใช่ บ่
<laughs> ว้าบ่ได้ให้หลายมือบ่ได้ให้แต่หึงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เห็นสาวเพื่อนน่ะให้บาดเลย ว้าวให้ดีใจพี่น้องเนาะ
เลย
อ่ามีอะไรอย่างพี่น้อง
ว่าผีเข้าตกใจ
<laughs> เราหยอกกันพี่น้อง้
โอ
ให้ดีใจบ่น้อง
โดย
อืมบ่คิดว่าสิได้บ่
แม่นบ่คิดว่าสิได้
อืม คิดว่าสิจบแล้วเนาะ อ่า สิบสองต้นสิบสองต้นมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่าเอาพี่น้องเลยให้ทันน้องมูเด้อ
โดย
อืม ต้องยิ้มเฮ้ย เออ
ยังไปอาบน้ำมาคุณ
มาอาบน้ำ
ยังไปอาบน้ำวะ
เออ โมอาบคำพูดละวะอาบลูกกะ
แบบเพิ่นเป็นหวัดหั้นนะอาบแต่ตอนเที่ยงแล้วก็แล้ว
อืม เป็นหวัดบ่
โดย
คือนอนมานอนตอนสวยแท้บ่
โดยตื่นแล้วตอนเช้าตื่นแล้วบัดนี้
อืม
กินนมแล้วก็นอนอีกตอนเพิ่นสิลิ้นหั้น้เด้
ได คนเฮาพี่น้องอะเนาะเล็กน้อยถ้ามันอยู่ดีกินดีนะ มีแต่นอน
อ๋อ
มันทำมันกินดีบ่อยู่ดีในอืดท้องไข่โอ้โหอุกใจขึ้นอย่างเล็กน้อยไข่เลย เล็กน้อยว่าบ่เป็นนี่ ขนาดว่าว่าเป็นแท้ๆนี่ก็ยังอุกใจขึ้นอย่างเล็กน้อยไข่ อืม พอดีเพิ่นกำลังเอาเขาเอาเสามาส่งพี่น้องเนาะ ทางอ่าบ่เสียงพี่น้องเลยทางผู้ใหญ่บ่เสียงเพิ่น เอ่อซื้อเสาให้ทางน้องต้าสิบสองต้น พี่น้อง โอ้ ในเสาเรือนเสาซานที่เรียบร้อยแล้วตัวบาดนี้เนาะ ที่เหลือก็ ยังขาดอันใดอย่างอยู่พี่น้องเนาะ อ่ากินข้าวได้จ้ะน้องมื้อนี้
ยังบ่มีแนวกิน
ว่าตายตายตาย ไม่ได้กินเลย
กิน หวานนี่ที่เขาจำเจียววันมื้ออ้าย
อ่าก็
มื้อนี้ก็มีแนวกินน่ะ
คือว่าแกงเฮ็ดบ่กินได้บ่แกงเฮ็ดจ้ะ
บ่เฮากินบ่ได้
อ๋อ
หวานนี่ไปหาเห็ดมาก็เขาแกงให้เขาบ่าวต้ากิน
อืม
อ้ายบอยตอนเช้าเพิ่นมาตอนเช้าแกงให้เพิ่นกิน
อืมอืม มื้อนี้ได้จ้ะ
มื้อนี้บ่ได้ไป
มื้อนี้บ่บ่ได้มีบ่
บ่ได้มีว่าสิไปอ้ายฝนตกแล้วบ่ได้ไป
อืมแกงเฮ็ดสลองเสาจักบาทดู
เออ
จ่าย
ว่าว่าสิไปอยู่มื้อเช้านี่ก็ฝนตกแล้วก็เลยบ่ได้ไป
อืม
ผัวก็ว่าสิไปเอาไม้มาใส่น่ะก็บ่ได้ไปซ้ำมื้อเช้า
น้ำมาใส่หยังก็
มาใส่ต่อกระเทิบของเพิ่น ยังสี่ล้านยังบ่พอ
เออ เออเออเออ เอาพี่น้องเอ้ยทางรถเคนเพิ่นเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ บาทนี้ อ่า น้องเพิ่นพาลูกพี่น้องเอ้ยบาทนี้เฮ็ดออกลายบ่น้องช่วงนี้
หลายแล้วอะเฮ็ดละงอกก็ผู้ได้ก็ได้
เพราะ เฮ็ดละโงกออกเนาะเอาหมอเฮ็ดละโงกยังบ่ละออกบ่หลายครับเบิ่งเนาะ เออ
แบบได้ดำห่อดำหยังหั้นนะเขาผู้ได้ เฮ็ดที่ดอกที่ดินเฮ็ดไข่ก็ผู้ได้ก็ได้
เออ เออเออ
เอาได้เฮ็ดเพาะไปว่า
ยอมแล้วขอยอมแล้วเฮ็ดพอนะ หนึ่งท้อง เดี๋ยวไงเนาะ เออ
ออกมาก็มอบเงินได้บาท
เรียบร้อยพี่น้องกันเนาะเอ้ามีแต่ น้องต้าไป ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเด้อน้องโดย โอ้พี่น้องกันเนาะทางหัวเสียง กำลังมอบเสาเพื่อนเสาซานพี่น้องเลย อ่า ฮ่าลงสิบสองเสาพี่น้องเนาะ มันง่ายๆเรียบร้อยแล้ว โอ้ สองต้นเหยียบได้ได้เนาะ
โอ้เป็นเหยียบครับสูบไปได้แล้ว
เสาเชน รถเคนเฮงเลยพี่น้องรถเคนเพิ่นนี่ป้าหลังเออเออมาเลย
อันนี้ยังสบาย
ฮะ
ไป ทางชุมชนโอ้ยากกว่านี้
แม่นบ่ โอ้เฮงดีบูบขึ้นมาเลย คัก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 
โอ้ยสบายแล้ว
คักคักพี่น้องเอ้ย รถเฮงคัก รถเคน เอา สิบสองต้นต้นเท่าไหร่เดี๋ยวตามบ่เสียงมึงก่อนพี่น้องเนาะ ว่าเสาเงินเสาสั้น ต้นเท่าไหร่เนาะพี่น้อง เอ่อ
ลอยน้ำ
โดยเป็นได้แปลงส้นยากกว่านี้บ่
อ้าวนะ
ป้าด
นี่แหละข้าวต้นรถฟอร์ดมันเป็นยังเอ้ยกี่ตม
เออ เป็นบ่ อันนี้อันนี้สบายบ่
โอ้ยสบายมากเลย
บ่เฮงนี่ยอมรับบ่เฮงพี่น้องบูมมาป้าด เสาเฮือน เสาซาน น้องต้าพี่น้องเลยครับ เอา เอาพี่น้องไงเดียวเข้าไปยินดี นำทางน้องต้าเพิ่นจักหน่อยเนาะเดี๋ยวให้น้องบ่เสียงเพิ่น ให้น้องเพิ่นขอขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนพี่น้องกันเนาะ อ่า ให้เราก็สิมุงกระเทิบออกมาบ่เดี๋ยวพี่น้องกันเนาะ เป็นสิมุงกระเทิบออกมา สิมุงกระเทิบออกมาประมาณนี้พี่น้องกันเนาะ เออ คักคัก ยินดียำทั้งน้องเพื่อนพี่น้องกันเนาะ รับบ่น้องตะ
บ่ได้รับซ้ำ
มันตาทองปั้นเลย
โดย
อ่าแต่ เรียบร้อย เนาะเอาเสาลงเรียบร้อยพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางมานมก่อนพี่น้องเลยเนาะ มาเบิ่งจักหน่อย สบายดีเด้อทางหมอนม อืมตื่นแล้วบ่
ตื่น
ตื่นแล้ว ตื่นเช้าบ่
ตื่นเช้า
อ๋
หาก็ตื่นจากความฝันนึกว่าฝันที่แท้เป็นความจริง
อ ตื่นจากความฝัน
แม่น
ฝันอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
แต่ก่อนว่าคิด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 ว่าฝันนะ
โอ้ คิดว่าเป็นความฝันบ่
แม่น
ใช่ ไปพิสูจน์เบิ่ง
ตบหน้าตัวเอง
บ่แล้วเขาสิตบให้
โอ้ <laughs> หงายตึมเลยแบบนี้
ตบตัวเองก็ตบเจ้าก็ตบคอยแล้วบ่เนาะ ตบตบเฮงรถ เอาตบให้แค่นี้พี่น้องเลยเนาะมาเชียง จัดการนะดู ฝันเหรอ
ฮะ
ฝันเหรอ
ฟันอีกเลย
ฝัน อืม
อันนี้ได้อีก
เราวันเราจะตบเจ้าของเองเจ้าของตบเจ้าของเองมันก็บ่เฮงแน่เนาะ ให้บ่ให้บ่เสียงใส่รถ ต่ำบ่เฮงแล้ว อย่าแต่ละส่วนขึ้นได้หอย
อืมบ่ชวนเนาะ
โอ้เนาะ
บ่คล้ายๆว่ายังยังนอนอยู่บ่
เออ เราวันเราสิตบเองครับเราตบเอง
บ่น้ำชาดก็ได้
ฮะ
เอาบ่
น้ำสาดบ่
หมดแล้วเนาะ
จากต้นนี่
สอง
นั่งก็ จากต้นนะสิบสองต้น เออต้นเท่าไรนี่บ่
อ่า ห้าแสนหกสิบพันกีบบ่ยัง
สมัยไหน
ประมาณ อ่าเงินบาทเท่ากับแปดร้อยห้าสิบบาท
เลย
เนาะ
ไม่กล้อง
พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบาทในเช้ารุ่นเบิ่งน้ำกันอีกบาทเนาะมียังนี่พุทธ
บงพี่น้องตรงนี้
เข้ากัน เพื่อนเรายังมีสายสิญจน์อยู่
ฮะ ไทยชินน่ะเราเฮ็ดยังน่ะ
โอ้
ถ้าเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะเจ้าน่ะ
อ่าต่อต้นบ่แปดประมาณแปดร้อยห้าสิบนี่แหละ
แม่น อ๋อบ่ฮอดพันเนาะ
ยาวเว้ย เพราะว่าเงินกีบเฮาก็ห้าแสนหกสิบพันกีบเลย
เออ โอ้คือพี่น้องเนาะมาคือน้องต้าเซน้ำเซในให้กินคักแท้เลย
โอ้ยเบิดเท่านี้
อืมเดี๋ยวแต่ผ้าเข้าบัด
หาเฮ็ดอ้ายเอ้ยมาแกงให้กินบัดบ่ได้ไปครับมื้อหน้าก่อน
กินทั้งห่อขอเห็ด ขออีกขวดหนึงหน่อยเด้อ
เอาละ
ถึงบอกยังได้
เอาบ่ได้หากินแล้วหายากเลยนี่
สิไปเอาเห็ดมาแกงให้กินยันข้าว
เฮ็ดให้บ่อ๋อเอามื้อหน้าก่อนก็ได้เนาะ
มื้อหน้าก่อนเนาะ
มาแล้ว
มื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อนเพราะว่าบ่เชียงก็สิฟ้าวลงไปพุ่นเอามืออันมือดินบล็อกมาก่อนก็ได้
อืม
โดย
ดินบล็อกมาก็ได้
เอาไปยังเอาเที่ยงเดี๋ยวคุยกับน้องมันก็ได้
มือเนาะ
เดี๋ยวอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าสมมุติ อ่านว่าสิไป
ถามเรื่องงบเงินงบชาติก็
งบอันทางนี้บ่
แม่น
อ่างบนี่ตัวนี้เสาได้แล้วพี่น้องสำหรับทางบ่เชียงแล้วก็ดินบล็อก เนาะอาจจะมา
ดินบล็อกกลับมาแล้วเนาะ
จำนวน หนึ่งพัน ก้อน
อืม
อ่า โดยแต่ยังขาด
มี ขาดเบิดป่ะเนี่ย
ปอกขาดแต่ค่า
เทข้านตั้งเสามีเบิดหรอบ่
แต่ว่าบ่เชียงสิไล่เบิ่งเพราะว่างบนี่ ทั้งทั้งพี่เพิ่นฝากมาให้แล้วว่าบ่เชียงสิไล่เบิ่งนี่คือ ดินบล็อก ไม้ไม้โบกนี่ยังมันต้องซื้ออีกได้นี่เนาะไม้เทคานนี่ มีอยู่บ่ไม้เก่าเขามีอยู่
ซื้อซื้อนะ มีบ่
บ่มีตัดมามันให้
อ่าตัวนี้ก็สำคัญดิบัดเราต้องซื้ออีก
อืม
ไม้โบกเทคานเนาะ อืมกับค่า ค่าจ้าง
พอสรุปแล้วจะมีอย่างนี้ค่อย
ก็มีแต่นี่แหละเสากับ
พวกอัน โบกที่คานมีเบิดเลย
ตัวนี้ยังตัวนี้นะ
อันตั้งเต้งมียังไง
ยังยัง
อ๋อ
เนาะตัวนี้
มีแต่เสาโคโดกับบล็อกเนาะ
มีแต่เสากับดินบล็อก
เออเออ
พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่มเติมกับบ่แน่ตั้งเธอก็มาอีกแต่ว่าแต่สำหรับทางบ่เชียงตัวนี้ยังยังอยู่เนาะ
อืม
ถ้าทางนั้นก็เพิ่มเติมก็ได้เด้อบ่ยากเด้อซอยกันทางน้องเพิ่นนี่แหละ
โดยโดยพี่น้องเอ๋ยเนาะอันนี้ก็ ห่วย
ยังหลายเด้เนาะเพราะว่ามันเป็นเฮายังทันได้เริ่มเลย
มี เริ่มต้นฉันจ้ะ
เริ่มต้น
กำลังเริ่มต้นพี่น้องเอ๋ยเนาะเอา ระวังเนี่ยเพื่อนน้องมูก็ยังยังอยู่พี่น้องอดเอาเนาะ น้องมูเราก็ยังเอาประมาณนี้แหละพี่น้องเลยโอเคบ่เสียงหน่อย
โดยอ่ะฝากพี่ฝากน้องหน่อยเด้อเนาะ
โดยโดยโดยภาคเราเนี่ยพี่น้องเลยเนาะเอ่อหน้าผลมาเลยได้นี่เนาะ
ฝนตกมื้อนั้นนอน
พี่น้องเลย
ลูกให้อยู่
โดย แต่ผลบ่ตกก็ให้ดอกลูกนะ ฮะพี่น้องเอ้ย ก็ช่วงหน้าฝน <laughs> หน้าฝนหน้ามาแล้วหัวบ่นี่น้องต้า ไผปลุกคือหัวหัวแท้
เขาเขาเขาลุงเรา
โอ้ย
แล้วก็เขาเอายาว
ไอ้ยาวสิอีก ไอ้ยาวบ่ได้ปลุกเลย บ่ได้มีเลยไอ้บ่ได้ปลุกเลย เจ้าอย่าเด้อ เจ้าจะร่วมข่อยเด้อ
เขาเอายาวมาพง
ยาวบ่ได้ปลุกเลย
โอ้
ใส่ไอ้บ่ได้ปลุกทำ
เขาเขาตูน
แม่นจะติ เนาะบ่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 นุ่มเนาะ ข่อยบ่ได้ปลุกเลยเฮือน
บ่นะอายต้องมี
เขาบ่าวบอสบ่าว
พุ่นบ่บอดพุ่น
แต่คุณเจ้าแบบว่าเพิ่มเติมเล็กน้อยคือแบบ
เฮ้ยว่าหยอกซื้อ
จำมันจำนี้เล็กน้อยคือบ่ได้
อ๋อ ให้ว่าบ่แม่นว่าหยอกเจ้าของจำบ่ได้ให้ว่า
โอ้โหน่าติดซื้ออันนั้นมาติดก็บ่ได้อยู่นะ
อ๋อ
อยากเมื่อคืนหนึ่งฝนตก
ป้องบ่น่ะ
บ่
อันนี้อันเบื่อมนะ
เออทุกคนใส่ประจำนี่
โอ้ยเบื่อมันหัวเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย
ญาติ ติดใส่กับ
ใครแต่มันเป็นหน้าฝนช่วงนี้มันบ่ค่อยเอาปานใดพี่น้องเนาะ
เออ
แต่ว่าบัดฝนตกผู้ใดมันลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดฝนมันตกมันดินลงมาลำบากเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับเพื่อนซ่าน้องต้ากับบ่าวนมเพิ่นในตอนนี้ก็ จังใดก็ต้องขอแสดงความยินดีน้ำก้อนนั่นแหละเรื่องเสาเรื่องอ่านั่นเนาะพี่น้องเอ้ยสิบสองต้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เรื่องงบเทคานงบ อ่ายอนี่ยังท่านได้มีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาเฮ้ย
ยังเลย
ยังขาดตัวนี้ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ จุดเริ่มต้นพี่น้องเอ้ยเนาะสมทบเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะกะ แล้วก็พ่อเพื่อนน้องป่าแล้วทั้งดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะพร้อมกันขึ้นพร้อมกันหน้าโมดพร้อมกันเลย <laughs> อันนี้สิเฮ็ดต่อขึ้นครัวนี่เนาะ พอมันพอได้ส้นได้เช้าก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพื่อเฮาสิ อ่าแล้ว อันว่า เพื่อนซ่านนี่มันก็บ่เป็นเรื่องง่ายๆพี่น้อง ยาก โอ้ยากยากเก้าบ่นี่บ่นุ่ม
แม่น
อืม
ใช้ยาเก่าได้
ผลห้ำแน่เนาะ
โดย
ผลห้ำถึก
สองสามสองสามเถื่อได้
ผลห้ำถึกเบิดแล้วนี่พี่น้องมันก็ใช้งานบ่ได้แน่นี่ มีหมู่ไว้
ได้อยู่ของเรา เบิ่งแต่แต่มุงแทน
เอ่อ ตาลไม่ใช่
ตานแม่เอามาให้
ตาลเกบ่ โอ้ย
เคยแก่ปานใด
พอได้กินบ่
ได้ได้ได้อยู่
เห็นน้องหวานน้องน้ำหวานน้องบ่ได้กิน
อืม
หลุดหลุด
อืมอืมอืม
ตายเพิ่นกินแน่ยังยังหน่วยเดียวนั่นแหละ
ยังหมากหนึ่งบ่
แม่น
ท่วงกี่
น้อยเขามากิน
ท่วงอยู่ท่วงกินได้ทุกมือนี่นะ เห็นยังเห็นยังก็
ได้
เห็นยังก็ท่วงอยู่ท่วงกินได้ทุกมือนี่
น้องน้ำหวานมาฝากกินมื้อเช้านี่ก็
เห็นปะ
ผ่ามันก็
เคยเห็นนั้นว่าเพิ่นพาพาในคลิปน่ะคือสำบายนะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กสามบาทได้แล้ว
แม่น
อ่าเอาพี่น้องเลย ยินดีน้ำน้องเพิ่นได้หลายที่ ตอนนี้เรื่องเงินเรื่องซานมาไปที่เรียบร้อยแล้ว อ่าถึงสิบ่แล้วก็โอ้โต พี่น้องเลยเนาะ มูลค่าเสานี่ แต่หาเงินเลี้ยงลูกนี่ก็ ยังยากเลยเด้ ได้เสามาเนี่ยก็ถือว่าละอันประเสริฐแล้วน้องเลยเนาะ
โดย แม่นได้
กว่าสิได้เสาหนึ่งก็ไม่ง่ายๆดีดีดี
โดย ได้มองอยู่ดินอยู่นี่ก็ถือว่ามีบุญ
อืมอืม คือว่าโอเคแล้วพี่น้องแต่ว่า เพิ่นเมตตาซอยฮอดเทือนฮอดซ่านอีกสาธุนำเพิ่นแหละเนาะ
โดย
อ่า โอ้บ่ได้จับเลยบ่ <laughs> เก่งเนาะลูกเจ้านี่เนาะ
โอ้ยกลางคืนก็คันน่ะก็ทมมือเพิ่นนี่แหละค้ำไว้เองแม่น
เออข่อยไม่มีตาผ้าอะไรข่อยห้องไว้ ข่อย
ห้องคือกันน่ะบางทีใบห้องคนค้ำ
เออ พอได้กินว่าวะนุ่ม ทานแก่
ยำได้อยู่
โอเค
แกงบ่คักปานใด
พอดีขูดบ่ไว้น่าได้ ห้าสี่ ผ้าเปาะมีจากตัวมีจากตาทองตาบ่
สอง
อืม ประมาณเซฟตัน
มาแต่บ้าน
โอ้ขายได้เด้นี่
ได้แต่มันหนา
มันหลายดิ
แม่
เออเอาพอดีกึดกึดพี่น้องกันเนาะ
ที่ยำกรึบกรึบ
พอดียิงท้อง ว่านี่กินเฮ็ดยิงท้องบ่ได้กินบักดานยิงท้องบาดนี่พี่น้องเลย <laughs> เออป้าซะ ถ้าเอาไปป้าก่อนเด้อสวัสดีเด้อ
โดย
เดี๋ยวกินบักตาลก่อนพี่น้องเลย ป้าซะสบายดีกันนะพ่อนุ่มเด้อโดยยินดีนํเรื่องสาวเฮือนสาวซาน พี่น้องเลยเนาะยินดีนำหลายๆน้องต้าเด้อเนาะสบายดี เด้อโดย ไปพี่น้องเลยเรื่องสาวเฮือนสาวซานเรากะ มาเรียบร้อยแล้วเนาะเอ้าต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ละ ผู้ใหญ่เพิ่นที่ ซอยเมตตาดูสงสารทาง น้องต้าแต่ตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิขอจบคลิปปิดคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดกุศลสุขคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส่งคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ ถ้าบ่บ่ถึกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลย เอายินดีเนาะพี่น้องคำอยากสมทบเข้ามายินดีคือกันพี่น้องเลยเนาะไปก่อนพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ